เรื่องราวที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสในโลกโซเชียลกันบ้างที่ฝั่งกัมพูชา ตอนนี้คือมันเป็นคลิปของแรงงานชาวกัมพูชาที่เดินปิดถนนประท้วงเรื่องของโรงงานรัฐบาลเรียกร้องให้ขึ้นค่าแรงแล้วก็สวัสดิการนะครับขู่ประท้วงพร้อมกันทั่วประเทศเดี๋ยวไปดูคลิปบางช่วงกันครับ โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมประท้วงพร้อมกันเยอะมากเลยนะ
ค่ะ อืม
นี่เรามองไปนี่คือแบบเยอะยั่วเยอะเลยเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เพจ เฟซบุ๊ก Army Military Force นำมาโพสต์เมื่อวานนี้นะครับเป็นภาพที่กลุ่มแรงงานชาวกัมพูชาในโรงงานตารันหลายพันคนรวมตัวกันประท้วงปิดถนนทางหลวงหมายเลขสามบริเวณตำบล แสมกระปูอำเภอกงปิเสยจังหวัดกำปงสปือนะครับส่งผลให้การจราจรบริเวณด้านหน้าโรงงานติดขัดอย่างหนักเลยมีรถติดกันสะสมยาวกว่าสิบกิโลเมตรเลยนะคุณผู้ชม
ค่ะ
การประท้วงครั้งนี้เนี่ยมีเป้าหมายเพื่อเรียกร้องให้โรงงานดำเนินการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับค่าแรงแล้วก็สวัสดิการ ผู้ประท้วงได้ส่งสัญญาณเตือนไปยังโรงงานและรัฐบาลท้องถิ่นบอกงี้คุณผู้ชมว่า พวกเขาจะทำการชักชวนแรงงานทั่วประเทศให้ลุกฮือประท้วงพร้อมกันถ้าหากว่าข้อเรียกร้องแล้วก็ปัญหาของพวกเขาถูกเพิกเฉยนะครับ
อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ